คุณผู้ชมค่ะวันนี้จะพามาพบกับผู้หญิงที่สวยที่สุดในประเทศไทยรวมถึงเป็นพี่สาวที่ดิฉันรักมากๆคนหนึ่ง ขอโทษนะคะใครบอกว่าอายุจะ51ดิฉันดูยังไงก็25ค่ะพี่อรอนงค์ปัญญาวงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องบุ๋ม
โอ้ทำไมสวยขนาดนี้เนี่ยออร่าเปล่งปลั่งมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ ก็นี่ไงต้องเรียนแบบน้องบุ๋มเนี่ยงานก็เยอะพักผ่อนก็น้อยแต่ยังสวยแล้วก็จัดรายการเก่งด้วยไง
เนี่ย <chuckles> โอ้ขอบคุณค่ะพี่ขาแต่ที่สำคัญคือวันนี้เห็นบอกว่าจะมีของดีมาแจกและอีกอย่างหนึ่งเป็นของตัวเองด้วย
ใช่แล้วค่ะจะบอกว่าตอนนี้ เป็นโปรนางงามพบนางงามก็เลยนำของดีๆมาฝากคุณพ่อๆแม่ๆที่ชมข่าวอยู่ตอนนี้มาดูแลสุขภาพกันด้วย
อืม
Happy Trend กาแฟเพื่อสุขภาพค่ะอันนี้เป็นกาแฟของพี่ออนเองค่ะบุ๋มเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะเพราะว่าคือก่อนหน้านี้ก็ด้วยอาการหลายๆอย่างที่เราชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วค่ะแล้วปรากฏว่าเราดื่มกาแฟเนี่ยเราก็จะใส่น้ำตาลใส่ครีมเทียมใส่นมข้นอะไรเงี้ยคือหวานมันทุกอย่างอยู่ในกาแฟที่เราดื่มทุกวันแล้วปรากฏว่ามันก็สะสมในร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของน้ำตาลค่ะคือพอมันสะสมในร่างกายปุ๊บมันก็จะไปทำลายภายในของเรา
ค่ะ ค่ะ อาใช่ จริง อืม
มีการปวดหัวเข่าบ้างปวดตามข้อปวดตามแขนเหมือนกับว่าพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วดื่มกาแฟไปแล้วรู้สึกว่าไม่กระปรี้กระเปร่าทำไมยังมีความรู้สึกว่าวันนี้ฉันยังแบบง่วงเหงาหาวนอนอยู่
จริง ค่ะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องไปเช็คร่างกายปรากฏว่าไขมันก็มีน้ำตาลก็สูงต้องกลับมาดูแลตัวเอง
อืม
แล้วทำยังไงล่ะไหนๆเราก็อยู่วงการแล้วเนาะผลิตกาแฟที่มันเป็นของตัวเองเลยดีกว่า
อะฮะ
แล้วต้องเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพค่ะก็เลยเป็นตัวนี้เลย
ค่ะ
Happy Trend กาแฟเพื่อสุขภาพซึ่งในนี้ใช้กาแฟพันธุ์อาราบิก้าจากสเปน
ค่ะ
แล้วที่สำคัญเลยคือว่าพี่ออนใส่สารสกัดลงไปทั้งหมด32ชนิดน้องบุ๋ม
ขยันใส่มากค่ะพี่ขา
<laughs> คือ32ชนิดเนี่ยคือมันดีต่อร่างกายไม่ว่าจะเป็นคือความหวานได้มาจากหญ้าหวานความมันได้มาจากน้ำมันรำข้าวเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
0% น้ำตาล 0% ไขมันทรานส์ 0% คอเลสเตอรอลแน่นอน3ตัวนี้ไม่มีแน่นอนไฮไลท์อยู่ที่เราใส่คอลลาเจนไปถึง2สายพันธุ์น้องบุ๋มมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์และคอลลาเจนไดเปปไทด์จะช่วยในเรื่องบำรุงข้อเข่ากระดูกเล็บผมผิวของเราหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย32อย่างนะคะบำรุงตั้งแต่ความจำ
อืม
มีแปะก๊วยมีบำรุงสายตาด้วยลูทีนแล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะเรายังใช้นวัตกรรมที่เรียกว่านวัตกรรมแบบ Cell Enhance จะดึงสารสกัดสำคัญที่อยู่ในส้มมาอยู่ในกาแฟ Happy Trend ซึ่งจะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยดูดซึมสารอาหารไปใช้ได้มากถึง 3-5 เท่าแล้วที่สำคัญพี่ออนเนี่ยไปดูที่โรงงานเลยค่ะน้องบุ๋มว่าเขามีกรรมวิธีในการผลิตอย่างไรมีเทคโนโลยีอย่างไรในการผลิตกาแฟ
อืม
Happy Trend ให้กับพี่ออนด้วยแล้วคือเข้าไปดูทุกกระบวนการของการผลิตแล้วได้รับรางวัลเยอะแยะมากมาย
ค่ะ อะฮะ
มีฮาลาลด้วยพี่น้องฮาลาลสามารถดื่มกาแฟ Happy Trend ของพี่ออนได้แล้ววันนี้อย่างที่บอกว่าโปรนางงามมาพบนางงามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไหนๆก็มาอยู่กับน้องบุ๋มแล้ววันนี้เนี่ยพี่ออนเนี่ยจัดมาให้เต็มเต็มคาราเบลค่ะคือปกติแล้วกาแฟ1ซองเนี่ย890เนี่ยนะคะ1ห่อใหญ่จะมีทั้งหมด20ซองวันนี้พี่ออนจัดเป็นชุดให้จะได้ไปทั้งหมดคือ3ห่อใหญ่นี้จะได้ทั้งหมด60ซองพี่ออนจะให้ไปอีก2ห่ออีก
ค่ะ ค่ะ
40 รวมแล้วทั้งหมดทั้งมวลของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ จะได้ไปทั้งหมด 100 ซอง 100 แก้ว
ว้าว
ราคาเต็มนี่คือเกือบ 5,000 เลยนะ แต่วันนี้ให้จ่ายเพียง 1,000 กับ 90 บาท แล้วที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศสามารถจ่ายเงินปลายทางได้ด้วย
โอ้
คุณพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ ดูหน้าจอเนี่ยไม่ใช่แบบอะไรเนี่ยน้องออนทำไมมันโอ้โหนี่คือโปรโมชั่นพิเศษจริง ๆ ซื้อ 3 แถม
พิเศษมาก
2 รวมแล้วได้ไปทั้งหมด 100 ซอง 100 แก้ว อยากจะแบบว่าให้ทุกคนได้แบบว่าทานกันในราคาที่ happy ตกลงเนี่ยคือแก้วหนึ่งเนี่ยประมาณ
ค่ะ
10 บาท แก้วละ 10 บาท ถูกมากแล้วที่บอกว่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศสามารถจ่ายเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ ต้องรีบโทรมาแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
จองสิทธิ์ตอนนี้ได้เลย เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ คุณพ่อพ่อแม่แม่
โปรนางงามนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ พลาดแล้วพลาดเลยนะคะ กราบขอบคุณพี่อรอนงค์ปัญญาวงศ์
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ